สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถมาให้ดูคันหนึ่งนะครับผมเป็น Honda Phantom สองร้อย ซีซี นะครับ ตัวกุญแจข้าง คันนี้บิ้วใหม่นะครับ ดูโดยรวมก่อน ประมาณนี้นะครับ คันนี้เป็นสีโทนสีทองนะครับผม ต้องบอกกันว่าคันนี้เนี่ยลูกค้า มัดจำไว้นะครับ มัดจำแล้วก็ ให้ทำให้นะครับผม คือสีนี้เนี่ยเป็นสีที่เขาชอบ จริงๆแล้วผมจะชอบทำสีดำลงขายมากกว่า แต่อันนี้เขาเขาเอ่อเขาอยากได้อย่างนี้ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่สีดำขายง่าย ผมก็เลยชอบทำสีดำ อันนี้ก็รายละเอียดก็เอ่อต้องบอกว่าเกือบทั้งคันเหมือนกัน เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนพวกน็อตพวกอะไรอีกนิดนึง ใกล้จะส่งใกล้จะเสร็จแล้วจะส่งรถวันนี้ นะครับ พวก กระจกนะครับ ปลอกแฮนด์มือเบรกมือคลัตช์พวกนี้นะครับ สภาพใหม่เลยนะครับ กระจกใหม่ ปลอกแฮนด์เปลี่ยนใหม่เลย มือเบรกมือคลัตช์ก็ บัดเงาใหม่ ตุ๊กตาแฮนด์แฮนด์นี่ก็ขัดเอาแฮนด์สภาพสวยอยู่ แผงคอนะครับนะครับบัดบัดเงาใหม่ ทำแต่ละคันเหนื่อยนะครับบอกตรง ไฟหน้า ไฟเลี้ยวเปลี่ยนใหม่ ไฟหน้าเดิมแต่ว่าขัดเอา คือสภาพมันดีครับ ก็เลยขัด ขัดหน่อยมันก็สวยแล้ว โช้คอันนี้เปลี่ยนซีลโช้คแล้วนะครับ แต่ว่าจอดนานตอนทำนะครับ เดี๋ยววิ่งไปสักพักมันก็จะหายของมันเอง ว่ายางมันเข้าที่นะครับ ยางเข้าที่มันก็จะหายเอง นี่นะครับ กระบอกโช้คปัดเงา จานดิสของเดิมดีอยู่พ่นสีเอานะครับ ล้อหน้าก็สภาพโอเคอยู่ ยางเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่หน้าหลัง กระปุกไม้ก็ปัดเงานะครับ สายไม้นี้เปลี่ยนใหม่ สายไม้เปลี่ยนใหม่แล้ว เดี๋ยวไปเช็ดอีกรอบนึงก่อนส่ง ตรงนี้ก็ใส่ขอบเงินให้นะครับ ตรงไอขายึดไม้นะครับ ไม้ก็คันนี้ก็วิ่งไม่เยอะนะ สี่หมื่นกว่าโล สภาพสวยนะครับ อ้าวน้ำมันท่วม จอดนานเกิน ไม่เป็นไรครับ อาการปกตินะครับ รถจอดนานนะครับ เครื่องก็คันนี้เอ่อผมจำไม่ได้ว่าทำอะไรบ้างนะ ยกเครื่องลงนะครับ แล้วก็ทำช่วงบน พวกโซ่ราวลิ้นพวกนี้นะครับ กระเดื่องแคมไม่แน่ใจว่าทำด้วยหรือเปล่า อ๋อ มีเปลี่ยนลูกสูบแล้ว คว้านเปลี่ยนลูกสูบแล้ว ฝาเครื่องก็ปัดเงา สภาพเป็นไงครับ สีเฟรมพ่นใหม่นะครับ สีเฟรมพ่นใหม่แล้ว พักเท้าหน้าใส่ของแต่งนะครับ พักเท้าหลังนี่เปลี่ยนใหม่ ของใหม่นะครับ ปัดเงาขาสเตย์ยึดพักเท้า เบาะนี้ใช้เบาะเดิม เบาะเดิมสภาพดีอยู่ครับ ก็เลยใช้เบาะเดิม พร้อมกับพิมพ์หลังนะครับ มาเป็นชุดกัน สีทำใหม่หมดนะครับ ถังบังโคลนหน้าหลังนะครับ ยางหลังเปลี่ยนใหม่ จานดิสหลังก็เดิมนะครับ สภาพดีอยู่พ่นสีใหม่ ปั๊มเบรกพ่นสีใหม่นะครับ ไฟท้ายเดิม อ๋อ กับกล่องข้างเนี่ย สั่งในเน็ตมานะครับ สั่งในเน็ตมา คู่หนึ่ง สองพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าไอ้ขายึดที่ติดมาด้วยนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ มันยึดไม่ได้ ใครเห็นในเน็ตที่เขาบอกว่ายึดได้เลยนี่อย่าไปเชื่อนะครับ โดนกับตัวเองนะครับ ถึงรู้นะครับ ก็เลยทำใหม่ขึ้นมานะครับ อย่างนี้ ยึดหน้าหลังนี่นะครับ เป็นขาเหล็กแบบ หนาหกมิลนะครับ เป็นยึดตรงนี้ ใช้ความหนาหนาเยอะ หนาเยอะนะครับ ไม่งั้นกระเป๋ามันจะโคลงเคลงมันจะเสียงดังนะครับ ถ้าถ้าถ้าเราทำขายึดบางนะครับ นี่เห็นไหมครับทำยึดใหม่ ขายึดมาไม่ได้เรื่องเลยเป็นแผ่นเหล็กรูตรงๆแค่นั้นเอง ทำอะไรไม่ได้เลย นี่ครับ โซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้ โซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่แล้ว โอเค ดูสภาพไดสตาร์ทครับ อ๋อ อันนี้เขาให้เชื่อมตัวเหยียบเกียร์อย่างนี้ด้วยนี่ <laughs> มันก็จะเป็นรอยเชื่อมหน่อย พวกปอดพวกอะไรสภาพสวยอยู่นะ พักเท้าซ้ายขวานะครับ เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวกลับไปใส่บังโซ่เพิ่ม เก็บรายละเอียดครับ สายน้ำมันเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวกรองเบนซินใหม่ เพราะว่าไอ้ตัวกรองตัวนี้มัน มันใช้ไม่ได้อยู่ มันซึมอยู่ ไม่ใช่ว่าทำแล้วก็จบง่ายๆนะครับ แต่ละจุดบางทีเราซื้อของใหม่มาก็ยังมีปัญหาเลยครับ ตัวเนี้ยยังซึมอยู่เลย จะเปลี่ยนใหม่ เอาเป็นรุ่นอื่นใส่ โอเค ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ น้ำมันรั่วอยู่ ให้น้ำมันซึมอยู่คาบูน้ำมันท่วมนะครับ มันก็เลยสตาร์ทยากนิดนึง รถจอดนาน แล้วก็ช่างเขาตั้งรอบเดินเบา เดินเบาเยอะเกินด้วยครับ แบบมันเสียงมันเพราะก็เลยตั้งเดินเบาไว้ อันนี้ผมปรับให้เดินให้รอบมันเดินเดินเบา น้อยลงหน่อย ก็ไม่ดับแล้ว ปรับตรงนี้นะครับนี่ ปรับรอบเดินเบาตรงนี้ ถ้าอยากได้เบากว่านี้ แต่มันก็จะดับง่ายแค่นั้นเอง โอเคเห็นไหมครับ เงียบกริบ หมายถึงว่าเงียบหมายถึงว่าไอ้สิ่งเสียงแปลกปลอมมันไม่มีเลยนะครับ เพราะคันนี้ทำเครื่องมาแล้ว โอเคครับ ใครอยากได้สไตล์อย่างนี้นะครับ บิวใหม่ๆอย่างนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลย คุยกันได้นะครับ จะ ละเอียดขนาดไหนนะครับ ราคาแต่ละคันไม่เท่ากันนะครับ คันนี้ทำไปทั้งหมดขายไปทั้งหมด สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้มันก็มีเยอะแยะนะครับในเน็ต แต่ว่าสภาพมันมันสู้คันนี้ไม่ได้อยู่แล้ว โอเค ขอบคุณครับ